หัวข้อหลักของเราในวันนี้ก็คือไอ้เท้งเอาตายเขากลับมาแล้วจะเป็นยังไงไปดูกันเลยเท้าความเล็กน้อยนะครับวันที่ถ่ายก็คือวันที่ 16 พฤษภานะครับก่อนหน้านี้ประมาณ 2-3 วันมันก็มีข่าวเกี่ยวกับงูเห่าพรรคส้มแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ผมเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้เท้งเอาตายเขากลับมาแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยก่อนจะเข้าเรื่องอาจจะมีบางคนที่งงว่าไอ้เท้งเอาตายคืออะไรนะครับผมไม่เล่าเพราะว่าพูดหลายทีแล้วเนาะใครอยากรู้เรื่องราวความเป็นมาเป็นไปเนี่ยขอให้ไปดูคลิปนี้เลยนะฮะ7ตำนานพรรคส้มที่คุณต้องรู้นะครับย้อนไปดูได้แต่เอาง่ายๆว่ามันคือฉายาของหัวหน้าเท้งนั่นแหละทีนี้ก่อนที่ผมจะเล่าว่าไอ้เท้งเอาตายเนี่ยมันกลับมาได้อย่างไรเนี่ยผมต้องเล่าก่อนว่าก่อนหน้านี้เอาจริงๆก็เป็นมาตั้งแต่ตอนที่เขามาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วแหละว่าโดนข้อครหาเยอะว่าแบบโอ้โหมันไม่แซ่บมันไม่เร้าใจหัวหน้าคนนี้ทำไมแบบนุ่มนิ่มจังเลยนะครับเอาจริงคุณเท้งเนี่ยก็เป็นคนที่โดนวิจารณ์เรื่อง character มาเนี่ยตั้งแต่ตอนเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคตั้งแต่แรกก็แหละเพราะว่ามันไม่ค่อยเหมือนคุณพิธาไงคนก็จะติดภาพว่าหัวหน้าพรรคนี่มันควรจะเป็นแบบคุณพิธาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ดูจากผลสำรวจของนิด้าโพลก็ได้นะครับว่าความนิยมครั้งล่าสุดเนี่ยก็ลดลงมานะครับจากครั้งที่แล้วเนาะครั้งที่แล้วก็อยู่ที่ประมาณ 30% นะครับรอบนี้ลดลงมาเหลือประมาณ 26% น้อยกว่าอุ๊งอิ๊งนิดนึงซึ่งคุณเท้งเนี่ยก็เป็นหัวหน้าพรรคที่โดนวิจารณ์เรื่อง character มาตลอดอ่ะเข้าเรื่องกันเลยนะครับเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มมาจาก 2-3 วันก่อนที่จะมาถ่ายเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์นะครับเป็นงูเห่าตัวแรกของพรรคประชาชนเกิดจากสสกิจนะครับก็คือเป็นสสชลบุรีท่านหนึ่งอยู่ที่ศรีราชาเขาก็มายื่นหนังสือนะครับเนื้อหาเนี่ยไม่มีอะไรมากก็คือแบบขอให้พรรคขับออกเพราะว่าอยากไปอยู่พรรคกล้าธรรมแล้วนะครับก็คือพรรคของคุณธรรมนัสนะครับพรรคของพี่แป้งทีนี้เหตุผลที่ต้องมาขอให้พรรคขับออกเนี่ยเป็นเพราะว่าถ้าลาออกเองเนี่ยคือตำแหน่งสสเนี่ยก็จะหายไปด้วยก็ต้องมาเลือกตั้งใหม่แต่ถ้าเกิดว่าพรรคขับออกเนี่ยตำแหน่งสสมันยังอยู่ไงและยังเอาตำแหน่งสสเนี่ยไปอยู่พรรคอื่นได้นะครับมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเขาถึงไม่ลาออกนะครับถึงมาขอให้ขับออกเหตุผลก็ประการนี้แต่เอาจริงก็ไม่ควรนะครับถ้าเกิดว่าอุดมการณ์มันไปด้วยกันไม่ได้เนี่ยจริงๆก็ควรจะลาออกซะนะครับไม่ต้องมาอ้างนู่นอ้างนี่หรอกอันนี้ก็คือแบบจะเอาตำแหน่งสสไปด้วยไงเหตุผลที่เขาบอกมาเนี่ยโอ้โหมีเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าหลายๆครั้งก็บอกว่าเนี่ยหาเสียงคนเดียวพรรคไม่ช่วยเลยจริงๆไม่เกี่ยวหรอกจริงๆมาอ้างว่าแบบโอ้โหโดนกลั่นแกล้งพรรคไม่ช่วยอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้ผมว่าเอาจริงก็คือได้กล้วยมาแหละกินกล้วยมาเยอะก็เลยจะไปอยู่พรรคอื่นแค่นั้นแหละนะครับเหตุผลของการเป็นงูเห่ามันมีข้อเดียวแหละคุณดูก็รู้ทีนี้หลังจากที่คุณกิตมาแถลงอย่างชัดเจนเนี่ยพร้อมมีหนังสือแบบขอให้พรรคขับออกเนี่ยแน่นอนครับว่าคุณเท้งก็ต้องออกมาแถลงว่าจะเอายังไงกับงูเห่าท่านนี้เนาะซึ่งคุณเท้งเนี่ยก็ออกมายืนยันหนักแน่นว่าจะไม่ขับออกแน่นอนนะครับเราจะใช้มาตรการดองงูเห่าเขาใช้คำว่าดองงูเห่าอ่ะแล้วก็ ในทางปฏิบัติเนี่ยก็จะใช้มาตรการนะฮะตัดสิทธิสมาชิกพรรคทุกอย่างที่เขามีประมาณว่ามีประชุมมีอะไรเนี่ยก็จะตัดไปน่าจะตอนนี้น่าจะถูกเตะออกจากไลน์กลุ่มแล้วแหละทีนี้ยังจำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสสกิจที่เป็นงูเห่าเนี่ยเขาก็ยื่นหนังสือมาเป็นหนังสือแบบขอให้ทางพรรคเนี่ยขับออกณตอนนี้เนี่ยทางคุณเท้งเนี่ยกำลังดำเนินการถามหน่วยงานต่างๆว่าไอ้หนังสือที่สสกิจยื่นมาเนี่ยมันถือว่าเป็นหนังสือขอลาออกหรือไม่ถ้าใช่เนี่ยก็จะให้ลาออกไปเลยนะครับแล้วก็จะพ้นจากตำแหน่งสสทันทีนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรก็จะดองงูเห่าไว้อันนี้ก็จะเป็นการแก้เผ็ดงูเห่าอย่างหนึ่งนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยเวลาเป็นงูเห่าเนี่ยไม่มายื่นหนังสือกันให้เมื่อยหรอกนี่ดันยื่นหนังสือมาไงนะครับก็เลยเป็นช่องนะครับเป็นช่องให้ทางพรรคเนี่ยมองว่านี่เป็นหนังสือขอลาออกหรือไม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นการแก้เผ็ดงูเห่าเนาะซึ่งหลังจากการกระทำของคุณเท้งครั้งนี้เนี่ยเรียกว่าได้ใจนะครับ voter พรรคส้มหลายๆคนมากนะครับผมเข้าไปดูใน Twitter เนี่ยเอ้ยคนที่ชมเยอะมากแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละไอ้เท้งเอาตายนะครับเขากลับมาแล้วหลังจากที่เงียบไปนานนะครับวันนี้เขากลับมาแล้วเขาเรียกว่าคืนฟอร์มต้องเล่าก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเท้งก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ในรายการทรยุทธ์แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์นะครับขออนุญาตเจ้าของเมนต์ด้วยเขาบอกว่ายอดคนดูคลิปสัมภาษณ์พี่เท้งในช่อง YouTube กรรมกรข่าวคุยนอกจอยอดวิวหลักแสนบวกเลยอ่ะอ่านคอมเมนต์แล้วก็ชื่นใจอยากให้พี่เท้งรักษาคุณภาพแบบนี้ไว้มีคนคุณภาพไว้ให้ประชาชนวางใจได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์ชื่นชมนะฮะใน move นี้ของคุณเท้งเนาะแต่จริงๆดูจากยอดวิวเนี่ยก็น่าจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยคนเนี่ย happy กับ move นี้ของคุณเท้งมากนะครับแล้วก็มีคนแบบเอามาทำมีมเต็มไปหมดเลยนะครับอย่างทางขวานี่ครับเขาก็เขียนว่าไอ้เท้งเอาตายแล้วก็เป็นภาพมีมที่คุณงูเห่าเนี่ยก็มาบอกว่ากูไม่ลาออกออกแล้วจะเอาอะไรแดกนะครับถัดมาก็เป็นหน้าเท้งครับบอกว่างั้นเอาขวดโหลมานะก็คือการดองงูเห่าแหละนะครับใครอยากเป็นงูเห่าก็เป็นแต่ว่าไม่ขับออกไงก็โดนดองไปนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโดนดองแบบนี้เนี่ยได้ตังค์หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแล้วก็หลังจากนั้นมันมีเหตุการณ์ที่มีคลิปเสียงหลุดออกมานะครับแบบเดียวกับตอนที่คุณธรรมนัสโดนดองที่พรรคลุงป้อมนั่นแหละนะครับแล้วก็มีคลิปเสียงออกมาลุงป้อมก็เลยยอมขับออกนี่ก็เหมือนกันนะครับพอคุณเท้งตั้งใจจะดองงูเห่าไว้เนี่ยมันก็มีคลิปหลุดซึ่งผมคิดว่าคงเป็นคลิปปล่อยแหละไม่ใช่คลิปหลุดหรอกน่าจะถูกตั้งใจปล่อยซึ่งตอนหลังเนี่ยงูเห่าเนี่ยก็ออกมาสารภาพว่าเขาเป็นคนอัดคลิปเองนะครับแต่ใครปล่อยเนี่ยไม่รู้แต่เอาเป็นว่าใครปล่อยเนี่ยก็แล้วแต่แต่ว่าคุณเท้งเนี่ยไม่ได้ปล่อยแน่นอนเพราะเขาไม่ได้อัดซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่คลิปตัวเต็มจะถูกปล่อยออกมาเนี่ยมันก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าคลิปนี้เด็ดมากเลยนะครับมีเสียงเท้งพูดไอห่าด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เป็นที่น่าแปลกประหลาดใจสำหรับผมมากเพราะคุณเท้งเนี่ยบุคลิกเขาว่าอย่างที่บอกไปเนาะมันก็จะแบบนุ่มนิ่มนิ่มนวลหน่อยผมก็อยากเห็นนะครับคนใน Twitter ก็อยากเห็นว่าเฮ้ยคุณเท้งพูดไอห่ามันเป็นยังไงนะครับผมมันจะต้องเป็น rare item มากแน่ๆเลยนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยคลิปตัวเต็มเนี่ยก็ถูกปล่อยออกมานะครับก็เป็นคุณเท้งเนี่ยพูดไอห่าจริงๆแต่ว่าไม่เหมือนที่คิดไว้เพราะว่า ด้วยเนื้อหาของคลิปเนี่ยมันก็เป็นการที่แบบโอเคคุณเท้งก็คุยกับงูเห่าก็เท้งก็พยายามจะบอกว่าเฮ้ยถ้าจะไปก็ลาออกไหมล่ะแล้วก็มาเลือกตั้งกันใหม่งูเห่าก็แบบไม่ออกออกก็ไม่ได้เป็นสสสิอันก็คุยกันไปแต่ส่วนที่เป็นคำว่าไอห่าเนี่ยก็คือก่อนหน้านี้มันมีประเด็นที่สสกิจเนี่ยเขาไปพูดกับประธานสภาว่าจะขอเข้าเฝ้าในหลวงนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันก็ทำให้ทางพรรคเนี่ยไม่ค่อยโอเคเพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวไงมันควรจะเป็นเวลาที่เอาเรื่องปัญหาชาวบ้านมาพูดมากกว่าทีนี้เนี่ยคุณงูเห่าเนี่ยเขาก็เอาเรื่องนี้มาอ้างไงมาอ้างว่านี่ไงพรรคแบบไม่โอเคกับการที่เราไปขอเข้าเฝ้านะครับคุณเท้งก็เลยพูดในคลิปว่าเฮ้ยถ้าคุณทำแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวชาวบ้านเขามาด่าเราว่าแบบไอ้ห่านี่มันพรรคล้มเจ้านี่หว่านี่ก็เป็นที่มาของคำว่าไอ้ห่านะครับซึ่งแต่ถ้าไปฟังจริงๆเนี่ยคือมันจะแบบมันจะละมุนละม่อมมากอ่ะมันคือมันไม่ใช่ไอ้ห่าที่เป็นคำด่าด้วยซ้ำเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ชาวเน็ตเนี่ยตามหากันมาอย่างยาวนานนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยแน่นอนว่าคนปล่อยเนี่ยก็คงจะอยากปล่อยเพื่อมา discredit พรรคส้มอยู่แล้วถูกปะเพราะว่าพรรคส้มเขาไม่ได้ปล่อยไงดังนั้นจุดประสงค์ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือต้องการมา discredit พรรคส้มแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าหลังจากปล่อยคลิปออกมาเนี่ยคนก็งงว่าใครเป็นคนปล่อยกันแน่เพราะว่าทางพรรคส้มเนี่ยไม่เจ็บเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับคุณเท้งเนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้นจากการที่เขาปล่อยคลิปหลุดครั้งนี้ด้วยซ้ำเนาะซึ่งผมก็งงเหมือนกันว่าปล่อยยังไงให้เข้าตัวนะครับดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมาแถลงมาตรการดองงูเห่าหรือว่าเป็นเรื่องของการปล่อยคลิปหลุดออกมาเนี่ยผมว่าเท้งนี่มีแต่ได้กับได้นะครับอ่ะประเด็นถัดมาครับหลังจากที่มันมีงูเห่าพรรคส้มอยู่ที่ศรีราชาเนี่ยแน่นอนนะครับสิ่งที่เราจะต้องมาโฟกัสกันก็คือคนศรีราชานี่แหละเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในเขตเดียวกันเนี่ยมันเคยมีงูเห่ามาแล้วทีหนึ่งนะครับรอบนี้มีอีกแล้วมีงูเห่าในเขตเดิมด้วยนะครับคุณเท้งเขาก็เป็นห่วงคนแถวนั้นว่าแบบจะท้อแท้หรือเปล่านะครับดังนั้นในวันอาทิตย์ที่ 18 พฤษภาเนี่ยคุณเท้งเนี่ยก็จะลงไปที่อำเภอศรีราชาเลยนะฮะก็ไปรับฟังความเห็นของคนแถวนั้นว่าเฮ้ยเขาคิดเห็นยังไงกับงูเห่าครั้งนี้นะครับแล้วก็เรื่องของมาตรการการคัดตัวเนี่ยผมว่าครั้งต่อไปเนี่ยมันก็คงจะมีการพัฒนากันต่อไปนะอันนี้ก็มาดูกันแล้วกันว่า วันที่ 18 นี้เนี่ยกิจกรรมฟังความเห็นเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างมันจะมีการสัมภาษณ์หรือมันจะมีเนื้อหาอะไรก็เดี๋ยวมารอดูกันก็แล้วกันเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยู่แถวนั้นเนี่ยก็สามารถไปหาได้นะครับที่วัดไร่กล้วยนะครับใครอยู่ใกล้ก็ไปได้เลยเนาะอ่ะส่งท้ายสักนิดนึงนะครับก็จริงๆแล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ออกแบบมาเพื่อ discredit พรรคส้มแบบเต็มๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีงูเห่าหรือว่าเรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมาเนาะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยผลลัพธ์เนี่ยมันดันเป็นตรงกันข้ามเนาะจากที่หลายๆคนเนี่ยเรียกว่าอาจจะรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคกับ character ของคุณเท้งเนี่ยพอมีเหตุการณ์นี้มาเนี่ยมันทำให้แบบกระแสของหัวหน้าพรรคนี่คือแบบตีกลับขึ้นมาดีเลยนะครับอันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณมากเลยนะที่มาช่วย <laughs> เพราะว่าก่อนหน้านี้แบบโดนวิจารณ์เยอะไงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมว่ากระแสเนี่ยมันกลับมาแล้วนะครับดังนั้นเหตุการณ์งูเห่าครั้งนี้เนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยพอมีงูเห่าแล้วพรรคแบบจะเสียเครดิตหรือเปล่าทีแรกผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่พอไปนั่งดูคอมเมนต์เนี่ยเอาจริงไม่มีใครว่าพรรคเลยนะคือแบบทุกคนนี่คือพร้อมใจกันแบบว่างูเห่าอย่างเดียวเลยนะครับคนที่ เป็นแฟนคลับเนี่ยไม่ได้เสียศรัทธากับพรรคเลยแม้แต่นิดเดียวเนาะเพราะว่าเขารู้ไงว่าอันนี้มันเป็นแบบความผิดของคนที่เป็นงูเห่าแล้วก็เป็นความผิดของพรรคที่แบบชอบดูดสสจากพรรคอื่นนะครับอันนี้พรรคส้มก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะใครคิดเห็นไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เนี่ยใครชื่นชอบอย่าลืมสนับสนุนรายการเข้ามาได้กสิกร 063-127-8299 นะเข้ามาครับ5 บาท 10 บาทเราก็ยินดีเจอคลิปต่อไปอย่าลืมกด Subscribe ประเทศไทยเหมือนเดิมบ๊ายบาย